สวัสดีครับผม วันนี้ก็ เป็นประสบการณ์เรื่องเรื่องเรื่องเล่าครับผม ต่อมาผมว่า ทุกๆท่านนะครับ จะต้องมีประสบการณ์ที่เรียกว่าการถูก อำนะครับ เรื่องราวของการถูกอำนะก็คือ เรียกว่า ขอขอเริ่มต้นด้วยนะครับผมก็ที่ผมอยู่เนี่ย เป็น เป็นบ้านไม้นะครับ ที่ที่ซื้อมาตั้งแต่ ย้ายย้ายจาก บ้านเก่าที่ผมอยู่ตอนที่อยู่แถวตลาดนมณีนะครับผม ก็ย้ายมาอยู่ที่ปัจจุบันก็ประมาณสักตอนนั้นก็ประมาณสักปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ครับผม ที่บ้านก็เลยไปซื้อซื้อซื้อบ้านไม้มาครับผมก็ราคาก็สมัยนั้นก็ถือว่าเยอะอยู่ครับผมก็หลักหมื่นครับผม ก็ซื้อมา ก็เป็นบ้านเสาเยอะมากครับผมก็เสาอยู่ประมาณสักสิบ สิบหกสิบหกสิบนะครับผม อย่างว่าเนาะครับผมนะก็คือ บ้านไม้บ้านไม้สมัยสมัยเก่าแล้วก็จะต้องมีการแบบว่า อาจจะมีเรื่องราวของเรียกว่า คนที่ปกปักรักษาบ้าน ก็อาจจะตามมาครับผมก็คืออาจจะตามมาปกป้องคุ้มครองเรานั่นแหละ ครับเรื่องเรื่องเล่านะครับผมเรื่องเล่าก็คือประสบการณ์ประสบการณ์นี้ก็คือ ไม่ใช่แต่เฉพาะผมนะครับ ก็ ตอนที่ย้ายมาอยู่ใหม่ๆก็คือพื้นที่ที่อยู่ตรงนี้ ก็จะเป็นก็จะเรียกว่ามีต้นจามจุรีครับผมก็เป็นนานะครับผมพื้นที่นาสมัยก่อนก็คือ เส้นทางที่เข้ามาบ้านผมนี่ก็เรียกว่าเป็นเส้นทางเกวียนครับ เป็นเส้นทางเกวียนก็คือค่อนข้างที่จะลำบาก แล้วผมมาใหม่ๆก็ยังไม่มีบ้านมีอะไรมาอยู่เลยนะครับ ก็เรียกว่ามาอยู่คนเดียวโดดๆก็ ที่ดินตรงนี้เป็นที่ของ เรียกว่าของปู่ย่าตายายครับ ก็เรียกว่าที่ดินมรดกนั่นเอง พวกเราก็ย้ายจาก บ้านคำสะอาดครับก็คือ ที่ที่ผม เรียนที่ใกล้กับโรงเรียนสกลนครวัฒนศึกษาที่ผมได้เกริ่นนำกับพี่ๆน้องๆเราไว้ก็คือ พอได้ย้ายมา มาอยู่ที่นี่มาอยู่ใกล้สถานศึกษา แต่ที่นี้น่ะสมัยนั้นก็ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ปีก่อนก็ถือว่า ยังเป็นทุ่งนาอยู่ครับผมยังเป็นท้องไร่ท้องนาอยู่ ก็คือคนสมัยก่อนๆนะครับผมก็ จะเรียกว่ามามาบุกเบิกครับผมก็มันก็ เป็น แถวนี้ก็จะมีต้นยางเยอะมากครับเป็นต้นยางนานะครับผมต้นยางนาก็ อาจจะมีแบบขึ้นแบบต้นใหญ่มากนะครับผม เป็นคนโอบเลยแหละครับผมสองคนโอบครับ แต่ในส่วนของอ่า เรื่องราวที่ผมจะเกริ่นนำก็คือว่า ตอนที่มาใหม่ๆก็คือพี่ชายก็ชายผมคนที่ ก่อนผมอีกคนหนึ่งนะครับ ก็ผมจะมีพี่น้องอยู่ห้าคนนะก็จะมีพี่ชายคนโตพี่ชายคนรองแล้วก็ผมคนที่สี่ คนที่สามแล้วก็คนที่สี่ก็คือผมแล้วก็จะมีน้องสาวอยู่ก็ทั้งครอบครัวก็มีอยู่ห้าคน แล้วก็ พอเราย้ายมาอยู่ที่นี่ก็คือ อาชีพนะครับผมอาชีพก็ค้าขาย แม่ก็ไปขายส้มตำนี่แหละครับผมส้มตำเลี้ยงลูกนี่แหละพวกผมก็ยังเรียนกันอยู่ทุกคนนะครับผมกับพี่ชายทุกๆคนก็ยังเรียนหนังสือกันอยู่ คนที่ประสบก็คือพี่ชายผมเองนี่แหละก็คือพี่ชายคนที่ก่อนผมก็คือคนที่สามก็คือ เขาเขาจำได้ว่าวันนั้นน่ะเขากลับมาบ้านนะกลับมาบ้านที่ปัจจุบันนี้นะผมก็ที่พ่อที่ผมพักอาศัยอยู่เนี่ยบ้านบ้านหลังเดิมนี่แหละซื้อมาตั้งแต่ปีสองเจ็ด เขามาเขาก็คือบ้านมันมันเงียบหมด ก็ปิดประตูกันไว้แล้วก็ใส่กุญแจ ก็ใส่กุญแจกันไว้ก็พี่ชายผมก็กลับมาตอนนั้นเขาก็ยังเรียนอยู่ที่ สมัยแต่ก่อนเขาเรียกวิทยาลัยครูสกลนครก็ยังไม่ได้เป็นมราชภัฏ เขาก็กลับมาเขาก็เรียกหาผม เขาก็เรียกหาผมอยู่เอ๊ะไปไหนแบบเขาก็คิดว่าเขาก็เรียกนะครับผมก็ไม่ได้อยู่หรอกครับผมวันนั้นนะผมก็ไม่อยู่ผมก็ออกไปข้างนอกอะไรประมาณนี้เพราะว่าไปดูที่ร้านที่แม่ขายของอยู่ อ่าจะเป็นช่วงค่ำๆหน่อย ก็คือไปช่วยแม่เก็บของเก็บอะไรนะเขาก็เรียกหาผมเคาะประตูไป อ่าที่บ้านก็จะสมัยก่อนก็จะเป็น มีมีมีอยู่สองห้องครับผมก็กั้นไว้นะก็กั้นไว้แยกแยกให้กับพี่น้องเราได้อยู่นี่แหละ ประตูมันก็เปิดเองครับผม มันก็มีประตูเปิดเองพี่ชายผมก็ตกใจ เกิดอะไรขึ้นอะไรประมาณนี้ เขาก็งงนะ ก็นึกว่าอยู่เขาก็เรียกหาผมอยู่ที่บ้าน ก็ นานพอสมควรนะครับผมเขาก็เลยไปที่ร้าน เขาก็เลยถามว่า อยู่อยู่บ้านตลอดไหมผมบอกว่าผมไม่ได้อยู่ ก็คือเรียกว่าอาจจะเป็นเรื่องของ ที่ท่านมาอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ เรื่องราวนะครับผมเนาะก็เรื่องราวการถูกอ่าเรียกว่าอำนี่ก็คือ อาจจะเรื่องเป็นเป็นเรื่องของจิตดีกว่านะผมว่าอาจจะเป็นช่วงจังหวะจิตที่เราอ่อน คืออันนี้ผมประสบเองนะครับผมก็ประสบเองแล้วก็พี่ๆน้องเราก็ประสบเองเรื่องของจิตที่เราที่อ่อน ก็คือว่าบางครั้งเนาะ เป็นจังหวะที่เรารู้สึกว่าเราอ่อนแอแล้วก็ฝันไปนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ครับ บางทีก็ไปเจอ อ่าสิ่งที่เรียกว่านะก็คืออาจจะอยู่ภพภูมิกับเราเขาอาจจะมาโดนใจหรือมาเข้าฝันเรา มันก็ทำให้เรารู้สึกว่า บางครั้งเหมือนเขามานั่งทับเรา หรือว่าเขาว่าเขาเขาเข้ามาประมาณ ไอ้อย่างเราจะร้องเรียกคนก็เราก็ร้องเรียกไม่ได้นะ ผมว่าหลายๆท่านนะครับผมอาจจะประสบ คือ บางครั้งอาจจะไม่อยู่ที่บ้านของเราเอง แต่มันก็เป็นเรื่องของเหตุการณ์ปกตินะครับผมก็คือผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่จิตใจเรามากกว่า สำหรับผมก็หลายๆครั้งนะครับผมก็คือผมผมผมก็เลยยึดยึดเรื่องแบบนี้ครับผมก็คือ ตอนสมัยเป็นวัยรุ่นเนาะก็จะไปทำงานนู่นนี่นั่นก็จะไปกรุงเทพมั่งไปอยู่ต่างจังหวัดมั่งคือจะจำคำที่แม่กับพ่อสอนว่า เราเวลาเราที่เราไปนอนที่ต่างถิ่นหรือว่าไปที่โรงแรมหรืออะไรหลายๆอย่างให้ให้เราไหว้เจ้าที่ก่อน ให้เราไหว้เจ้าที่ เพื่อที่ท่านจะได้ปกปักรักษาเรา คือคือบางทีบางสิ่งบางอย่างนะครับผมแล้วเราอาจไม่รู้ว่า คือ สิ่งสิ่งอย่างนี้ก็คือว่าเป็นสิ่งที่เราต้อง อ่าเรียกว่าต้องให้ความเคารพครับผม มีหลายครั้งที่ผมประสบเหตุการณ์อย่างนี้ก็คือว่าแต่ว่าด้วยด้วยสติครับผมแล้วก็กับเรื่องราวที่พ่อแม่ได้เคยสอนว่าอย่างน้อยครับผมก็ให้เรานึก ผมก็ผมก็แขวนนะครับผมพระก็คือผมก็มีพระอยู่ในใจผมก็เวลาโน่นนี่นั่นก็ ไปทำงานก็คือตามภาษาของคนอีสานครับผมนะก็ต้องมีพ่อหรือแม่จะต้องผูกแขน ก็คือเป็นประเพณีครับผมคือเหมือนเหมือนให้โดนใจให้ลูกว่าต้องเข้มแข็งแล้วก็ต้องไปสู้กับชีวิตอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็เป็นประสบการณ์เรื่องราวเกี่ยวกับ นี่แหละครับผมก็คือเรียกว่าสิ่งที่เราอาจจะคาดไม่ถึงเนาะแต่ผมว่าทุกๆท่าน ไม่ว่าจะเป็นผม หรือหลายๆท่านครับผม ที่ได้ประสบพบเจอเหตุการณ์แบบนี้ ผมว่าสิ่งแรกที่เรามีก็คือสติ บางครั้งนี่เหมือนเหมือนเราโดน ประมาณที่ผมพูดว่าอาจจะโดนทับมั่งบางทีเราจะร้องเรียกหาใครก็ไม่มีก็คือ ขอให้ถึงแล้วก็มีสติ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือขอให้เรามีธรรมะในใจก็คือไปที่ไหนขอให้ไหว้ ขอให้บอกขอให้กล่าวเขาก่อน ผมทุกสิ่งดีๆก็จะตามมาครับผมเราอาจจะไม่ประสบเหตุการณ์แบบนี้ก็ได้นะสำหรับวันนี้ก็ประสบการณ์เรื่องของการถูกอำเนาะหรือว่าอาจ เรียกว่ากับสิ่งที่ไม่คิด ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ว่ามาแชร์ให้กันรับทราบรับรู้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ